สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนิวซีแลนด์เมืองไทยกับ scenery นี้เป็นไง scenery นี้คือเราอยู่กับเพื่อนของเรานะครับ ก็คือเจ้าควายตัวน้อยๆโอ้โหน้อยไหม ไม่น้อยนะเนี่ย ตัวอ้วนบุ๊บเลยนะครับ ควายเนี่ยที่นี่นะครับ จะตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวดำทะมึนนะครับ ยกเว้นความเกลอะกรังของเขาที่เขาไปแช่บ่อแช่น้ำในเขื่อนไงนะครับ ที่นี่จะอ้วนดำทะมึนสมบูรณ์นะอย่างกับกระทิงเลยนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ย มีหญ้าอันอุดมสมบูรณ์เนี่ยให้กินนะครับหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ให้กิน นะครับ แล้วก็มีน้ำเนี่ยให้ได้เล่นนะมีน้ำให้ได้กินได้ดื่มได้นอนแช่อย่างมีความสุขนะครับ และที่สำคัญนะครับเห็บเหิบเนี่ยจะมากินเลือดเขานะจะมาเกาะเนี่ยอย่าหวังนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาเยอะนะเพื่อนเขาคือใครคือนกเอี้ยงนั่นเองเห็นไหมนกเอี้ยงเนี่ยเขามากินแมลงด้วย แล้วก็จะตอมบนหลังควายเนี่ยนะเพื่อที่จะกินพวกเห็บพวกหมัดทั้งหลาย หรือแมลงอะไรที่มันมาก่อความรำคาญที่หางเขาโบกสะบัดไปไม่ถึงเนี่ย นะ เราว่ากันเรื่องสารคดีต่อนะครับ ทำไม ควายถึงโบกสะบัดหางอยู่ตลอดเวลานะเขาเอาปัดแมลงนั่นเองเขาปัดแมลงนะปัดแมลงที่มันมาเกาะนะครับเพราะเขาไม่มีมือไงเขามีแต่เท้าสี่เท้า แล้วก็นี่แหละธรรมชาติของสัตว์ทำไมต้องมีหางนะครับ หางเนี่ยนอกจากเอาไว้ทรงตัวนะ ก็ยังเอาไว้ปัด แมลงอีกต่างหากนะครับ นี่เป็นความรู้รอบตัวที่เรียนตั้งแต่ป ประถมนะครับ ผมต้องออกห่างเขาหน่อยเพราะตัวเขาใหญ่มาก ไม่แน่ว่าเขาจะขวิดผมได้ <laughs> ดูมองสิ ดูมองสิ <laughs> จริงๆไม่ขวิดครับ ไม่เคยมีประวัติขวิดใครนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ใครมาเดินถ่ายเขาอยู่ เป็นเซเลบหรือเปล่านะครับ แต่ควายที่นี่จะไม่ดุนะ ก็เลยค่อนข้างที่เขาใกล้ง่าย ยังไม่เคยมีข่าว ขวิดคนเลยสักครั้งเดียวที่เขื่อนป่าสักนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยถูกเลี้ยงแบบเปิดนะ หมายถึงว่าให้เลี้ยงตามธรรมชาติ แล้วก็ปล่อยกันอย่างเงี้ย เดินกินหญ้ากินน้ำเดินคุยกับเพื่อนเขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะครับ แล้วก็มีลูกๆไปด้วยเนี่ยชีวิตเขาอิสระไงเขาเลยไม่กดดันนะครับ แล้วก็โหดูนะวิวขนาดนี้ scenery แบบเนี้ย ชีวิตเขาก็มีความสุขนะครับ ก็เลยไม่เครียดไงนะก็เลยไม่ขวิดคนชนคนจนเป็นข่าวกันไปนะครับ นี่แหละคือความสมดุลของระบบนิเวศที่เขื่อนป่าสักนะ แน่นอนครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ารีสอร์ทแคมปิ้งนิวซีแลนด์เมืองไทยจุดกางเต็นท์ริมเขื่อนป่าสักนะครับ นี่เมื่อคืนมีคนมาเหมาลานกางเต็นท์แก๊งมินิคูเปอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูควายกันต่อ และนี่นะครับ ก็จะเป็นฝูงควายจำนวนหลายร้อยตัวนะครับ ที่ถ่ายแล้วก็ไม่หมดไม่สิ้นนะเพราะมันเยอะจริงๆ เนี่ยดูวิวนะครับ ชีวิตที่มีความสุขนะครับของเหล่าควายเหล่านี้นะ ตั้งแต่ตัวเล็กนะ ตัวอ่อนๆนะที่เพิ่งคลอดออกมานะครับ ก็เดินกินหญ้ากับแม่อยู่นะแม่จ๋า ตัวอะไรกระโดดดกแดกดกแดกอยู่เนี่ยแม่แม่ก็บอกว่าอ๋อเขาเป็นนกเอี้ยงลูกนะเป็นเพื่อนของเราเพื่อนแท้อยู่ในหนังสือมานะมานีปิติชูใจไงลูกนะครับ ก็เนี่ยเขาก็จะกินหญ้านะครับแล้วก็พวก ระบบนิเวศอันอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาเกื้อกูลกันเห็นไหมนกเอี้ยงเนี่ยเขาไม่กลัวควายเหยียบนะแล้วเขาไม่กลัวควายทำร้ายด้วยนะเขาเป็นมิตรกันนะครับ ถ้าควายเนี่ยคันหลังเนี่ยนกเอี้ยงก็ไปเกาให้นะครับไปหาเห็บหาหมัดให้แล้วก็พอควายเหยียบย่ำเคี้ยวหญ้าดึงหญ้าขึ้นมาดังกึดกึดกึดเนี่ยนะครับ แมลงมันก็จะบินออกมาด้วยไงนกก็ไปกินด้วยนะอยู่แถวๆปากควายนั่นแหละมันคือการเกื้อกูลกันผมดูทีไรผมก็มันก็สวยงามมากเลยนะชีวิตมนุษย์นี่จะเกื้อกูลกันได้อย่างนี้หรือเปล่าเนาะนะฮะก็ ก็ มาดูควายเป็นตัวอย่าง <laughs> ผมก็พากไปเรื่อยคือคือผมดูอย่างเงี้ยประจำไงเพราะผมอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะเวลารอลูกค้ามาเยี่ยมชมโครงการนิวซีแลนด์ปาร์คเนี่ยผมก็มานั่งดูของผมเนี่ย แม่สวยจริงๆนะดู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 ทางนี้ดูทางนี้นี่โอ้ข้างหลังเป็นอะไรครับนั่นน่ะเป็นเรือ ประมงหาปลานะครับดูทางนู้นเป็นไงเนี่ยควายทางนู้น อ่ะดูดูไปทางชายหาดทางนู้นหน่อยเป็นนกกระยางหรือนกอะไรเนี่ยขาวๆเต็มไปหมดเลยครับสวยมากอ่ะทางนู้นมีอะไรเนี่ยทางนู้นนะนั่นคือทิวเขาใหญ่นู่นเนี่ยจอดรถกันเต็มเลยนั่นคือเวิร์กนิวซีแลนด์เมืองไทยฝั่งนู้นนะครับบ้านท่าลิดนะฮะบ้านหาดเล็บยาวแล้วนู่นล่ะมองผ่านฝูงควายนี้ไปอ้าวนู่น มาแคมปิ้งกันเห็นไหมฮะโน่นอยู่กับฝูงแกะฝูงแพะตรงนู้นโอ้โหมันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือประมาณจริงๆแต่ซีนนี้สวยซีนนี้มีเจดีเห็นไหมสวยมากสวัสดีครับลาไปก่อนกับความงาม